ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Mining Simulator นะครับ คือเกมขุดเหมืองจำลองนั่นเองนะครับทุกคน เกมนี้พี่ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วทุกคนหลายเดือนแล้วแหละ ประมาณ หนึ่ง เดือนล่าสุดนะประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ตอนนี้อัปเดต สิบสอง แล้วเหรอ คืออัปเดต สิบสอง แล้วเหรอเนี่ย อย่างเร็วอะทุกคน อัปเดตที่ สิบสอง คือพี่ไม่ได้เข้ามาโคตรนานแสนนานมากเลยนะครับทุกคน อัปเดตที่ สิบสอง แล้ว วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปก็ หนึ่ง เดือนที่พี่หายไปนะครับ มันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคนใน map Mining Simulator นะทุกคน ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ก่อนจะรับชมนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับสำคัญคือกดไลค์กันเยอะนะครับน้องๆหนูๆไปดูกันเลยดีกว่าไป let's go อย่างแรกที่พี่จะดูนะครับร้าน shop นะครับทุกคนคือร้านเพชรนั่นเองนะ นี่ของที่พี่อยากได้นะครับ อุ้ย อันนี้คือที่ขุดใหม่สองพันเจ็ดร้อยนะครับสองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยห่างแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเยอะแค่แต่ความเร็วของมันเก้าร้อยห้าสิบอันนี้เก้าร้อยอ้าวมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่โหหกหมื่นห้า หกหมื่นห้าเลยทุกคนแล้วไปดูที่กระเป๋านะครับกระเป๋า สามหมื่นห้าพัน นะครับก็ความจุกระเป๋านะครับเป็น ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเลยนะครับทุกคนก็ สามหมื่นห้าพัน เพชรนะครับเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับแล้วก็ไปดูที่รังนะครับรังก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมาใหม่นะครับทุกคนโรงงานนะครับโรงงานก็เอ่อเหมือนเดิมนะเหมือนเหมือนเดิมเลยโรงงานเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาใหม่ใช่ไหมทุกคนอันนี้หรือเปล่าที่มาใหม่คือเมื่อก่อนนะครับครั้งก่อนพี่เคยแบบอัพตัดอัพอัพเต็มแล้วนะอันนี้คืออัพเต็มแล้วนะคือน่าจะมาใหม่หนึ่งอันนะ แล้วก็ที่เหลือก็ปกติแล้วก็โชคนะครับมาใหม่โชคมาใหม่อีกนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเจม เมื่อก่อนไม่มีนะครับทุกคนเมื่อก่อนไม่มีนะเดี๋ยวพี่พาไปดูดีว่าเป็นยังไง อันนี้กลับบ้านเจมเจมเจมอ๋อเหมือนภารกิจทำ quest นะครับทุกคนเป็นภารกิจทำ quest นะครับห้าพัน ห้าพันเพชรเลยนะทุกคน อันนี้คือไข่ปกตินะครับทั่วไปนะครับมันมีโลกสามมาหรือยังเนี่ยทุกคน เฮ้ยโลกสามมาทุกคน โลกสามนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ไปโลกสามกันดีกว่าทุกคนมีอะไรมาบ้างเนี่ยต้องไม่เอาของในโลกสองมาแล้วทุกคน เฮ้ยเหมือนอะไรหายไปปะ ตอนแรกมันมีด่านทะเลทรายนี่ใช่ปะเหมือนด่านตกปลาที่พี่จำได้นะครับเขาออกแล้วหรอ หรือว่าถ้ายังไงก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับพี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยครับแบบนี้ทุกคนไอ้ด่านทะเลทรายเมื่อก่อนมันมีนะทุกคนมันน่าจะใช้อันสุดท้ายแหละ น่าจะโลกสุดท้ายแหละเอ้ยอ่าด่านสุดท้ายแหละเดี๋ยวพี่ขอดูกันเอ้ยเดี๋ยวพี่รับของกันวู้รับเพชรสามร้อยห้าสิบนะทุกคน มันจะมีถ้ำไหมเนี่ยคือมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะมันจะดูถ้ำยังไงอ่ะรู้ว่าเขาเอาถ้ำออกไปแล้ว หรือเปล่าอ่ะทุกคนอันนี้พี่ไม่ค่อยได้เข้านานนะครับ แล้วหินสีดำนี่แหละจะเอาจากไหนวะเนี่ยนี่สีเขียวครับทุกคน สีเขียวใช้ยี่สิบอันตอนนี้พี่มีสิบอันแล้วแล้วก็หินสีอันนี้ใช้ห้าสิบอันนะครับสองอันนี้พี่หาเจอแล้ว ขาดอีกสองอันนะครับทุกคน มันน่าจะอยู่อาด่านอื่นนะพี่มองว่าน่าจะอยู่ด่านอื่นน่ะเดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าเดี๋ยวรอรอสีเขียวให้ครบก่อนครับสีเขียวกับสีฟ้าให้ครบก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปหากัน โอเคเจอสีเขียวแล้วทุกคนสีเขียวน่าจะครบแล้วแหละ สีเขียวสีฟ้าน่าจะครบแล้วครับตอนนี้ อ่าสีฟ้าหกสิบสีเขียวยี่สิบโอเคครบแล้วเราขึ้นไปข้างบนต่อดีกว่า มันน่าจะหินอันนี้หรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะว่าโลกนี้หรือเปล่า นี่ไงสีดำเจอแล้วทุกคน เจอแล้วครับหินสีดำมันอยู่โลกรองสุดท้ายนั่นเองนะครับ นี่สีดำนะครับ มันไม่ใช่หินสตาร์เดียมอ่ะนี่ไงอันนี้อ๋อพี่มองผิดทุกคนมันคืออิริเดียมอิริเดียมทุกคนมันใช่มันคือหินอิริเดียม โอเคโอเค ดูว่าเป็นหินไอไอด่านรองสุดท้ายมันเป็นสีม่วงๆนะครับนี่มันคือหินเม็ดม่วงนะครับอันนี้ครับหินอันนี้นะเห็นปะ นี่นะครับไปโลกสามนะครับใช้หินอาสีเขียวยี่สิบอันนะหินสีเขียวเอาจากไหนก็คือด่านที่ นี่นะครับด่านที่อ่าด่านที่สี่นะครับด่านที่สี่นะหินสีเขียวแล้วก็ อิริเดียมนะครับอันที่สี่เหมือนกันนะด่านที่สี่เหมือนกันแล้วก็อ่าต่อไปก็หินอิเล็กตรอนนะครับทุกคนอิเล็กตรอนใช้ห้าสิบอันนะครับมันอยู่ด่านที่สี่เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายนะครับต่อไปก็หินแคมเมียนนะครับใช้อยู่ที่ห้าสิบอันนะครับด่านที่สามนั่นเองนะทุกคนนั่นแหละครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปโลกสามกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนมันใช้เงินเปิดด้วยนะครับ สองจุดห้าศูนย์ บี นะครับทุกคน โอเคเราไปโลกสามแล้ว โลกสามมันเป็นโอ้มันเป็นอะไรอ่ะจักรวาลหรอหรือยังไงวะเนี่ย เหมือนใต้น้ำนะครับเหมือนอยู่ใต้น้ำนะอันนี้คือเหมือนปะการังนะทุกคน เย้โคตรเท่อะทุกคนมันใช้อันนี้ไงมันใช้หอยนะครับมันใช้เปลือกหอยนะอันนี้ไม่ใช่เปลือกหอยใช้เปลือกหอยแล้วก็มีทั้งหมดสี่ด่านนะครับทุกคนประมาณนี้ครับคร่าวๆของแมปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแมปอะไรก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะที่สำคัญก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับ
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby แต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Let me get you off my life sweetheart do you know?